พูดกินอารมณ์ไม่ดีไม่ค่อยได้ได้กับเขา
เป็นไร แล้วอยากได้กับพี่ไหม
แหมสายเปย์ซะด้วย อะไรเนี่ยโอ้โหมันกระจอกกันเลยจับไม่ถึง เออเออถามหน่อยสิเออมีบ้านยัง
ยังไม่มีพะยะค่ะ
อ้าว เดี๋ยวมาเอาที่อีกแล้วแล้วโทรศัพท์ล่ะ iPhone X อะ iPhone X
ไม่ใช้แล้วพะยะค่ะไม่ไม่
โอ้ยนี่เดี๋ยวมาเอาที่หญิงเลยแล้วเมียล่ะมีหรือยัง
ยังโสดอยู่พะยะค่ะ
เดี๋ยวมาเอากับหญิง
แม่
อะไรฮะ
พูดจาอะไรเอากับหยงกับหญิง
ทำไมอ่ะ
มันน่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหน
จะไปพูดนู่นให้นู่นให้นี่มีให้เขาเหรอ
อ่ะฉันเป็นเจ้าฉันมีทุกอย่างประทานได้หมดยกเว้นว่าแต่ดาวกับเดือนที่ฉันจะประทานให้ได้
มีจริงๆให้เขาไหมน่ะมีจริงๆให้เขาไหม
พูดถึงเรื่องจริงไหม
จริงๆที่จะมีให้เขาไหม
ถ้านอกเรื่องอะไม่มีวะ
ไม่มีเหรอ
อย่าพูดดิพูดแล้วจะร้องไห้ว่ะ
โอ้โห มีคนช่วยส่งบ้านยังล่ะ
โอ้โหเนี่ยกำลังหาอยู่เลยเนี่ยทั้งบ้านทั้งรถเนี่ย
จริงหรือเปล่า
จริง
อยากมีเงินไหม
อ๋อก็อยากมีเนี่ยไม่งั้นจะมาเล่นลิเกงงกงกทุกวันเนี่ยเราเหนื่อยจะตายเฮ้ย
อยากมีคนช่วยผ่อนบ้านไหม
อยาก
เก็บตังค์สิ
จะพูดทำไมเนี่ย
มึงไม่ภูมิใจตรงไหนเนี่ยคนนู้นคนนี้มาช่วยออก
เออ อ่ะมันก็ดีที่ช่วยเหลือกันน่ะ
อยากสบายไหมล่ะ
ก็อยากสบายนะสิ
อยากสบายใส่ชุดควายมาหาพี่
ขนาดนั้นใช่เหรอ
Yes.
ใส่มาแล้วเนี่ยแต่รู้ไหมเนี่ยใส่ชุดควายเนี่ยต้องพกเขามาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะถ้ามีไม่มีเขาเราก็เจ็บ
ไม่มีเขาเราก็เจ็บ
ใช่
งั้นเอามาอันเดียว
อ่ะเอาไปทำไมอ่ะ
เอามาอันเดียวพอ
จะไปทำไมอันเดียว
รักเขาข้างเดียว
มึงนี่พีคตลอดมาเหนือเมฆตลอด อยู่เฉยๆเลยทำไมเนี่ยตูดจะก้น
ไม่ใช่กรรมกู รู้ไหมเนี่ยที่ตูดกูมีเสี้ยนอยู่เป็นสิบเลยเนี่ย โอ้ย
จะช่วยยังไงล่ะ
ทำก็คิดเมื่อกี้
สงสารจับทำทำอยู่นั่นแหละ
มีอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะองค์หญิง
พี่
ใส่เข้าไปดุนไปเลยแล้วมั้ง คือคือ กนกวันน่ะ มีความในใจอยากจะบอกนะสิ
อ๋อถ้ามีธุระความจริงแล้วองค์หญิงใช้ให้ทหารคนอื่นมาบอกกระหม่อมฉันก็ได้พะยะค่ะไม่ต้อง
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้หญิง
ไม่ต้องเสด็จมาด้วยตัวพระองค์เองนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันเกรงใจ
โอ๊ย มันไม่ลำบากหรอกนะหญิงตั้งใจมาคนเดียวมาแบบส่วนตัวเลยอ่ะอยากจะมาบอกความในใจว่าหญิงกนกวันน่ะรักสิงแก้วจ้ะ
เออ ขอเดชะเออกระหม่อมฉันว่าองค์หญิงกลับตำหนักไปก่อนดีกว่าพะยะค่ะ
ทำไม
เพราะว่าตะวันจะตกดินแล้วเดี๋ยวทหารมาเห็นองค์หญิงจะเสียหายหมดนะพะยะค่ะ
จะเสียหายได้ยังไงเธอไม่มีสิทธิ์มาไล่คนอย่างฉันนะ ฉันอุตส่าห์มาบอกรักกับเธอเธอจะยอมรับรักฉันไหม
เอ่อกระหม่อมฉันคงมิบังอาจหรอกพะยะค่ะ
เมื่อเจอคนสวย หัวใจมันสั่นพี่ อยากหน้าชมหล่อก็นั่นนะสิเดี๋ยวน้องก็มัมเสร็จละ ก็นั่นนะสิเดี๋ยวน้องก็มัมเสร็จละ ดอก สวย
มาแม่วิ่งลงมา
ขอให้น้องมัมขอสักครั้ง
อะโถ
โอ้ย
โอ้อีดอกดินนั่งต้องใจเลย
โอ้วันนี้ฉีด
ไม่ผ่านทั้งสิ้น
วันนี้ฉีดด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้ฉีดเนื้อนะกระโปรงมาฉีด
เจ้าอาชีก็โต ก็นั่นนะสิ เจ้าอาชีก็ ก็นั่นนะสิ ละลอยามนี้น้องจึงขอ
เอ้ย
เห็นผัวแล้วไม่สู้เห็นชู้และสู้ซ่าเห็นผัวแล้วไม่สู้
อย่าล้มอีก
เห็นชู้และสู้ซ่าอาซาอาซา เมื่อเจอกันดา สาวอมเก่ารักตัวเรา ก็พอแต่งเติมน้องจึงหาสาวของเดิม
โอ้
น้องจึงหาสาวของเดิมน้องจึงให้ฉันเติมดูแล้วซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวองค์หญิง
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพะยะค่ะ ไปก่อนฟังกระหม่อมฉันก่อน
เห็นผัว เห็นผัวแล้วไม่สู้เห็นชู้และสู้ซ่าเห็นผัวแล้วไม่สู้
ไม่หญิง
ชู้และสู้ซ่า โอ้โห ตายแล้วกู โอ้ เหม็นเขียว
องค์หญิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวองค์หญิงกระหม่อมฉันรู้แล้วว่าองค์หญิงน่ะ มีความรู้สึกดีๆให้กับกระหม่อมฉันแต่ว่าองค์หญิงมาทำแบบนี้น่ะมันไม่เหมาะสมนะพะยะค่ะ
ทำไมจะไม่เหมาะสม
ถ้าองค์หญิงรักกระหม่อมฉันจริงองค์หญิงหลับตาแล้วนับหนึ่งถึงสาม กระหม่อมฉันจะยืนอยู่ข้างๆเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะให้องค์หญิงหอมแก้มทั้งสองข้างเลย
จริงนะ แหม ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องมาลงมาง้อเหนื่อยๆหรอก
องค์หญิงหลับตาเลยพะยะค่ะ
ก็ได้หลับแล้วนะ
แต่มีข้อแม้ว่าองค์หญิงห้ามลืมตาเด็ดขาด ถ้าองค์หญิงน่ะหลับตาไม่ยไม่ลืมตานี่กระหม่อมฉันจะมีของแถมให้ด้วย
ได้แน่ ของแถมก็ไม่ต้องพูดถึงนะแม่แม่คิดเอาเองแล้วกันนะฉันบอกเลยในวันนี้ฉันจัดหนักแน่เลย เดี๋ยวหลับตาแล้วนะ หลับแล้วนะเนี่ย ว้าย
เอาแล้วครับ วิ่งลงล่างเลย
จะรอดจะรอด
ทำไม
เผื่อเวทีถล่ม
ทำไม
ลงมาเลยวิ่งลงล่างเลย
วะ วันนี้ไอ้สอนรามทำผัวแน่เว้ย จะวิ่งชนะเลยเว้ย เตรียมตัวเป็นนางเอกแล้วกู
และตามรถโรงพยาบาลด้วย ทำไมอ่ะ เผื่อมีคนตาย ถึงตายเลยเหรอ ถึงตาย
ตื่นเต้นอะไรนะอะไรนะ
เอาแล้วครับหลับหูหลับตาแล้วครับโอ้โห นางนี่คิดว่าเป็นพระเอกสอนราม โอ้น้องเต๋าสามกับคุณท้องเขาเขียนเรื่องเรื่องเรื่องไหนบอกไผ่แตกกอดีสนุกเรื่องนี้สนุกดีครับเอาแล้วครับท่านผู้ชม รถทะเบียนคนละคันชอช้างสองเจ็ดสามแปด กอไก่ชอชิงเก้าสามหนึ่งสาม ทะเบียนเจ็ดกอไก่นอนหนูนะครับสองสามสี่หกขออนุญาตรถนะครับ
โอ๊ย
โอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรง
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย สิงแก้ว แม่ที่ เห็นนิ่งๆเงียบๆโอ้โหไม่ธรรมดาจ้ะนะ โอ้ยแล้วเรื่องแรงแต่วะ มันจะไม่ไหวแล้วจีเนี่ย สิงแก้ว โอ้ย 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 ปวดเมื่อยไปหมดเลยวะ โอ้ยสิงแก้ว สิงแก้ว ทำไมอ่ะ ไม่เอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนมา ฮะโอ้ไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะโอ้ย สิงแก้วไหวไหมอ่ะ ยังไม่แจ้งเลยนะ เดี๋ยวแจ้งแล้วค่อยไป สิงแก้ว ทำไมเงียบอย่างนั้นอ่ะหายตายห่าซะมั้งอ่ะ ว่าแล้วอย่าหักโหมอย่าหักโหม สิงแก้ว โอ้ ท่าจะไม่รอดแล้วกู ไหวไหมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะนี่พอไหมนี่พอสักสองขวด ไข่ลวกไหมไข่ลวก
ไม่เอา
โอ้ยตายตายแต่ว่า หญิงหญิงยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ ยังไม่หายคิดถึงเลย
ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่ได้นะ
เขาจะมาหมดแรงอะไรตอนนี้แล้ว ฮะ เออ ไหวไหม เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวหญิงจะต้องไปขึ้นเฝ้าพระพี่นางอ่ะ โอ้ ร้องไห้ทำไมอะ ไม่ต้องร้องจี
พ่อแม่
เจ็บครั้งเดียว
หาแม่ หาแม่
โอ้ยยังไปหาแม่อีกเหรอ
ปวดทั้งตัวเลย ปวดทั้งตัวเลย
ปวดทั้งตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะหญิงขอจูบได้ไหมล่ะเดี๋ยวหญิงจะไปขึ้นเฝ้าแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันน่ะเออนะ
เอาแล้ว
จูบแบบฝรั่งเศสอ่ะไม่เอาแบบน้องๆอนุบาลนะฝรั่งเศสเขาจูบยังไงรู้ไหมแม่ เขาเนี่ยเอาปากนะประกบกันเมาทูเมานะแล้วเอาลิ้นเข้าไปพันนะร้อยแปดสิบตลบแล้วให้ดึงดังพัวออกมานะ ใครจะชอบ เฮ้ย ใครเลี้ยงหมาวะ ใครเลี้ยงหมา เอ๊ะตายตายตายอย่าเลี้ยงหมา หอมอยู่นั่นแหละ แป๊บหนึ่งถึงสามเดี๋ยวหญิงจะจูบแบบฝรั่งเศสให้ดึงดังโบ๊ะเลยนะถ้าไม่ดังให้ให้เอาใหม่ หนึ่ง สอง
เอาแล้ว
สาม
เฮ้ย เอาเฮ้ย